ครับวงนี้ก็เป็นแหวนสตาร์นะครับ อันนี้อันนี้เพชรแท้นะครับเจ๊
แท้
เพชรแท้นะครับสตาร์ทำด้วยทองสวยนะครับ แต่ถ้าเราดูจากอย่างนี้ยังไม่เห็นดาวครับต้องฉายไฟจะเห็นดาวครับ สตาร์ก็เป็นพลอยที่เป็นเหลือบถ้าดูด้วย ตาเปล่า แต่ถ้าออกแดดก็จะมีดาวถ้ามีไฟมาส่องก็จะเห็นดาวเขาเรียกสตาร์นะครับวงนี้ ก็เป็นแหวนวงใหญ่อีกวง ก็เรียกพลอยสตาร์ ตอนนี้ก็เป็น โกเมนครับโกเมน โกเมน ทำด้วยทองธรรมดาหุ้มธรรมดาครับ เขาหุ้มก็จะมืด แต่ถ้าให้โปร่งหน่อยก็ทำน้ำเตยก็จะสวยนะครับ โกเมนเม็ดใหญ่ ก็สั่งได้นะครับทั้งตัวเรือนทั้งพลอย ก็มี ก็มีเป็น ข้อมือ ข้อมือเพชรหรือจะเป็นทองก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นแหวน แหวนหยก ตัวอย่าง ครับอันนี้เป็นเป็น อันนี้เป็นเพชรจริงไหมครับเม็ดใหญ่เนี่ย
เพชรแท้หมดเลย
เพชรเม็ดใหญ่นี่นะ
ค่ะ
เม็ดใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับเม็ดใหญ่
กะลัด
เม็ดใหญ่
กะลัดกะลัด
ตลับนึงเท่าไหร่ครับ
ประมาณกะลัด กะลัดน้ำนี้ก็ประมาณ สองแสนกว่าๆ
หนึ่งนะวงนี้นะเพชรอย่างเดียวสองแสนกว่า
เพชรเดียว
โอ้ อย่างนี้เราต้องใช้พลอยขาวดีกว่าครับพอเพชรอย่างเดียว
ค่ะ
สองแสนกว่าเรือนนี้
ใช้พลอยก็ได้เป็นกลาง
เรือนนี้ก็ เท่าไหร่เนี่ย ทองทองคำขาวครับ
ครึ่งล้านเนี่ยประมาณ
ฮะ
น่าทำกับร้านอ่ะประมาณหลายแสน
เหรอ
ครึ่งล้าน
อ๋อ อันนี้แล้วนี้ทำที่นี่เท่าไหร่ฮะ
ถ้าราคาเพชรราคาต้นทุนมัน ประมาณสองแสนต้นๆอ่ะถ้าเพชรสวยๆแล้วนี่ต้นทุนนะ
อ๋อ
ร้านก็ไปขายอีกประมาณสามสี่แสน
อ๋อนี่
สองแสนนี่คือราคาต้นทุน
อืม โอ้เพชรราคาเม็ดวงนี้สองสามแสนครับไม่ใช่ไม่ใช่ถูกเลยครับ ต้องใช้พลอยขาวดีกว่า
อืม
พลอยขาวก็สวยอะแวววาวใกล้เคียง
พลอย พลอยสีก็ได้พลอย พลอยสี
ครับ ที่จับนี่ แต่ละชิ้นนี่ก็โอ้โห
ข้อมือเพชร
ข้อมือเพชรมาเข้าเข้ารูปนะเมื่อกี้
แหวนวงนี้สวย
ครับ นะครับข้อมือเพชร เข้าเข้าชุดเมื่อกี้ ตกแล้วประมาณครึ่งล้าน <laughs> ต้องระดับ นัก ธุรกิจหรือผู้มีเงินเหลือ ครึ่งล้านแล้วซื้อบ้านได้หลัง เราก็มาดูที่
เธอนี้ชุบเหมือนเดิมป่ะ
โรงงาน
พรแหวนชัยวงนั้นอ่ะกำไรเพิ่มทองสองหลึงกว่านะ
ตอนนี้ก็เป็น ตอนนี้ก็เป็นบุษราคำครับเป็นบุษราคำเพชรแท้ครับก็สวยครับวงนี้
เรา ทำเนียนสวย สวย ชุบเหมือนเดิม ช่วยเหมือนเดิมเหรอ
เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างของ เอ่อ งานครัวเรือนที่เราออกมานอกสถานที่ครับมาที่โรงงาน ช่างฝีมือครับระดับ ร้านใหญ่ในเมืองจันทร์ก็ทำจากที่นี่นะครับร้านดังๆหลายร้าน